เดี๋ยวเรามารอดูประเด็นต่อไปเลยนะครับหลายคนบอกว่าหลังจากคุณทักษิณนะครับเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยวันที่ 22 สิงหาใช่ไหมปรากฏว่าอันนี้ก็รวดเร็วตามปานสายฟ้าแลบนะปรากฏว่าคุณทักษิณเนี่ยยื่นขอ
ค่ะ
พระราชทานอภัยโทษแล้วนะครับเมื่อวานเนี่ยได้รับการเปิดเผยมาจากอาจารย์วิษณุเครืองามนะครับรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับอาจารย์วิษณุเนี่ยยืนยันนะครับว่าตอนนี้นะครับหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณเนี่ยถึงมืออาจารย์วิษณุแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างฝ่ายเกี่ยวข้องนะครับ
ค่ะ
ที่จะตรวจสอบเอกสารตามขั้นตอนนะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์วิษณุบอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานนะแล้วก็แต่ว่าแกก็ยังบอกนะก็ไม่ทราบว่าจะทันช่วงที่อาจารย์วิษณุเนี่ยอยู่ในตำแหน่งรัฐบาลรักษาการหรือไม่นะครับความหมายของอาจารย์วิษณุเนี่ยคือว่าถ้ายื่นขอพระราชทานอภัยโทษไม่ทันรัฐบาลรักษาการเนี่ยก็เท่ากับว่าต้องรอรัฐบาลเศรษฐาชุดใหม่ดำเนินการแต่ว่าตามโผครม.เนี่ยรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่เนี่ยก็คือพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะที่จะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่แล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติด้วยแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง คุณทวีกับคุณทักษิณเนี่ยจริงๆเนี่ยรู้จักกันมาตั้งแต่คุณทวีเนี่ยรับราชการกองปราบแล้วก็ฝีมือเข้าตาคุณทักษิณเนี่ยก็เลยดึงมาเป็นรองอธิบดีDSI
ค่ะ ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราดูนะครับอันนี้ประเด็นแรกนะครับแล้วก็ในส่วนประเด็นที่2นะครับอาจารย์วิษณุชี้แจงนะครับรายละเอียดในหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษนะครับของคุณทักษิณเนี่ยเปิดเผยไม่ได้นะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่3เรื่องนะที่ ผู้ต้องขังยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจะมี1เนี่ยคุณความดีในอดีต
ค่ะ
เคยทำอะไรมาบ้าง อย่างเช่นเป็นนายกนู่นนี่นั่นนะ2คุณความดีในปัจจุบัน
อืม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ ที่ดีๆนะแล้วก็3เนี่ยความดีในอนาคตถ้าเกิดได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยจะทำอะไรอย่างเช่นไปบวชหรือไปอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเกิดย้อนดูข้อมูลการบวชเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยเคยบวชที่วัด
ที่ดี
โรงธรรมสามัคคีนะครับอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่อย่างนี้2515แกเคยบวชอยู่ประมาณอายุ24ปีถ้าเกิดได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ยก็ถ้าเกิดบวชนะ
ๆค่ะ
อาจจะกลับไปบวชที่เชียงใหม่บ้านเกิด
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนประเด็นที่3นะครับอาจารย์วิษณุก็ยืนยันว่ากระบวนการยุติธรรมนะครับไม่สองมาตรฐานนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ถามว่าหลังจากนี้จะใช้เวลาตามขั้นตอนนานหรือไม่ใช่ไหมอุ้ม
ใช่ค่ะ ซึ่งคุณวิษณุนะคะเขาก็ตอบว่าขั้นตอนตามระเบียบเท่านั้นครับ ซึ่งขั้นตอนทางรัฐบาลเนี่ยนั้นไม่นาน แต่ขั้นตอนที่จะส่งพิจารณาจะต้องสุดแต่พระมหากรุณาธิคุณค่ะ ซึ่งนักข่าวก็ถามย้ำไว้ว่าจะทันในช่วงที่นายพิษณุอยู่ในตำแหน่งรัฐบาลรักษาการนี้หรือไม่ ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ทราบครับ ตรงนี้ผมไม่รู้ และผมไม่รู้ว่าจะต้องอยู่ไปนานเท่าไหร่
ครับก็อาจารย์วิษณุนะครับก็อธิบายกระบวนการนะครับว่า การขอพระราชทานอภัยโทษนะครับจะแบ่งเป็น 3ส่วนนะอุ้มส่วนแรกเนี่ย
ค่ะ
ของคุณทักษิณเขาบอกว่าเป็นสิทธิ์ในการที่จะยื่นขอได้แล้วก็ส่วนที่2เนี่ยเป็นกระบวนการในส่วนของรัฐบาลซึ่งตอนนี้อยู่ในกระบวนการของส่วนรัฐบาลละก็กรมราชทัณฑ์ตรวจเอกสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมให้ความเห็นนะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยจะส่งไม้ต่อไปที่นายกนำความกราบบังคมทูลนะครับแล้วก็ส่วนที่3เนี่ยจะเป็นในส่วนของพระราชอำนาจแล้วว่าจะพระราชทานลงมาอย่างไรนะครับแล้วก็ไม่ต้องให้เหตุผลประกอบด้วยนะครับแต่ว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ264วางหลักไว้นะครับว่าถ้าเกิดยื่นขอพระราชทานอภัยโทษไปแล้วโดนยก
ค่ะ อืม
รอ2ปี
ค่ะ
ภายใน2ปีเนี่ยห้ามยื่นใหม่
อ่ะแล้วถ้าทำยังไงอ่ะ
ก็ต้องรอ2ปี
รอ2 ปีไปเรื่อยๆทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่เดี๋ยวเรารอดูต่อไปแล้วกันว่าหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณเนี่ยจะยื่นทัน รัฐบาล นี้หรือเปล่า
ค่ะ
ถ้าเกิดยังไม่ยื่นเมื่อวานสงสัยคงไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อวานพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาอำลาละแล้วก็กลับบ้านไปเรียบร้อยละแต่ว่าถ้าเกิดยื่นก็ต้องยื่นภายในเมื่อวานนี่แหละ
ค่ะ อืม อืม
เดี๋ยวเรา โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ
เดลินิวร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้